เอาเลยครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้เลยนะครับผมอยู่กับผมนาย ZILLABEAM กับเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า smw Sky Arena เนี่ยนะครับผมอ่ะแล้ววันนี้จะมารีวิวตัวละคร ที่เป็นตัวศาสตร์นะครับอ่า แนะนำตัวศาสตร์นะแบบว่าเอาไว้ลงเอ่ออารีนานะครับ อาร์ ดี เอ เนาะ แต่ว่าแนะนำตัวศาสตร์เนี่ยทำตัวแบบตัวศาสตร์ง่ายๆในการลงอารีนาดีกว่าเนาะอืม มันจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับมาถ้าผมจะพาไปดูนะครับแน่นอนหนึ่งตัวที่หนึ่งนะครับก็ น่าจะง่ายๆเนาะ ตัวที่หนึ่งเนี่ยก็ น่าจะใครๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เจ้าโจ๊กลมเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีโคตรเลยนะครับในการลงแบบว่าสาดอารีน่านะครับอ่า โจ๊กลมนะอ่ะ stack ประมาณนี้นะครับอ่ะแต่ว่าข้อเสียของโจ๊กลมนะครับโจ๊กลมเนี่ยจะ สาดไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยสำหรับตัวที่ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นธาตุไฟนะครับผมอ่ะมันจะสาดแบบว่าไม่แรงเพราะว่าติดฉลับนะครับอ่ะมันจะไม่ขี้นั่นเองนะ อ๋อนะครับอ่าจบไปตัวหนึ่งเนาะตัวนี้คาคินะครับเป็นตัวหนึ่งที่ ต้องย้ำเลยนะว่าเด็กใหม่ทุกคนปั้นเลยได้นะครับปั้นเลยได้นะครับเพราะว่า เป็นตัวหนึ่งที่ทำ rune ง่ายมากนะครับตัวหนึ่งที่ทำ rune แบบง่ายโคตรๆเลยนะฮะเออ ง่ายยังไงเพราะว่า ตัวมันเนี่ย ขอแค่มี damage กับ def นิดนึงนะครับ def หน่อย def นิดนึงนะครับแล้วก็ เอ ที เอ เอ ที เค เยอะๆนะครับเออแต่ถ้าใน อาร์ ที เอ มันจะ stack อีกระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่าใน อาร์ ที เอ เนี่ยก็เน้น เอช พี นิดนึงด้วยนะครับแบบว่าหมื่น up ประมาณนี้เนาะแล้วก็ speed เพิ่มมาหน่อยนะครับ แต่ว่าคาคิเนี่ยไม่เอ่อ เรียกว่าไม่เอา cri rate cri damage เลยนะครับอ่ามันก็จะทำง่ายตรงนั้นเองนะครับอ่าประมาณนั้น อ่ะแล้วก็เรื่อง rune นะครับเรื่อง rune เนี่ย เอ่อถ้าใครฟาร์มจนมีดูเดือดเยอะแล้วหรือว่ามี rune อี เอ็กซ์ เยอะแล้วเนี่ยก็ แนะนำว่าเป็น rune อี เอ็กซ์ ดีกว่านะครับ อี เอ็กซ์ ดีสุดนะอ่าเพราะว่า rune อื่นเนี่ยมันก็ ไม่ได้ดีอะไรมากนะครับหรือว่า ก็ถ้า อยากได้ก็เป็นก็สวิปก็ได้นะครับหรือว่าเป็น stun ก็ได้นะเพราะว่ามันมันมี skill หมู่นะครับอ่ะ ประมาณนี้เนาะทีมสายตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ลาพิษนะครับ <laughs> กลับมาสู่สามัญนะ จากสูงสุดสู่สามัญนะครับ ลาพิษทำไมถึงบอกว่าลาพิษก็ใช้ทีมศาสตร์ได้เพราะว่าตัวมันอ่ะเป็น skill หมู่ทั้งหมดเลยนะครับก็ ถามว่าตอนแรกๆเนี่ยมันเอามาเล่นทีมศาสตร์ได้ไหมได้นะครับอ่าถ้าไม่มีพวกโจ๊กน้ำไม่มีคาคีก็ ลาพิษแทนไปก่อนได้นะครับอันนี้ที่ผมอยากจะบอกว่า ตัวที่สามารถแบบว่าเปิดสกอร์หาได้แต่ว่าหาได้ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอ่าถ้าไม่สวยเปิด ไม่เจออีสองตัวจริงๆนะเอออันนั้นประเด็นแต่ว่า ตอนนี้มีกิจกรรมเลือกเอ่อ monster อยู่ใช่ไหมล่ะอ่าก็ไม่ได้หายากอะไรมากเนาะ อ่ะ แล้วก็ลาพิษนะครับอ่ะลาพิษก็ไม่มีแล้วมากนะครับ rune นี่มันแจกไปแต่ว่า ผมมาเล่นก่อนที่ rune ลาพิษมันจะแจกมันก็เลยไม่มี rune ตัวอย่างให้ดูนะครับเออ <laughs> อันนี้ rune เก่าแล้วนะครับเพราะว่า rune เนี่ยผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับอ่ะ โอเคแล้วก็อีกตระกูลหนึ่งนะครับตระกูลนี้ เป็นตระกูล เอ่อ ตระกูล ไพ่ไฟนะครับอ่า ไพ่ไฟจริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นทีมศาสตร์ไหมจริงๆเป็นทีมศาสตร์แต่ว่า เอ่อเท่าที่เห็นมาเนี่ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้ดักตัว speed ต่ำกว่าซะมากกว่านะครับในอารีนานะ อ่าเข้าบ้านไพ่ไฟนะรับรองเลยว่าไพ่ไฟเนี่ยจะได้ออกก่อนแน่นอนนะครับเออไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> นะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะใส่ lead speed สามสามตลอดเลยนะครับแล้วก็เขาทำ rune ไพ่ไฟเนี่ยถึงตลอดเลย นะครับเออมันก็จะเร็วกว่าตัวเร่งของเรานั่นเองนะครับอืม อ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่ะจูลี่นะครับหรือว่าไพ่น้ำ นะครับเออไพ่น้ำเนี่ยเก่งยังไงนะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่เอ่อสาดได้เหมือนโจ๊กลมเลยนะครับแต่ว่า เอ่อ skill สามนะครับปาไพ่จำนวนมากนะครับใส่ตัวทั้งหมดนะครับและปริมาณปริมาณความเสียหายจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับนะเสริมพลังอย่างแต่ละตัวอย่างบน เอ่อก็คือแรงตามเอฟเฟกต์ไอ้นี่นะครับ แรงตามเอ่อ debuff บนหัวบนหัวศัตรูนะครับก็คือเอ่อเอฟเฟกต์สีฟ้านะฮะอ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหากใช้ skill นี้ในขณะที่ เอช พี เต็มจะ โจมตีหกครั้งนะครับย้ำว่าหกครั้งนะเออ แบบว่าตีเยอะมากนะครับถ้าเลือดมันเต็มเลยฮะอ่า ประมาณนี้เนาะ อ่ะน่าจะหมดแล้วนะครับตัวที่เหลือก็คือเป็นตัวเองที่แบบว่า อ่าเป้าเดี่ยวอะไรเงี้ยผมผมกำลังบอกว่าทีมศาสตร์ใช่ไหมก็ตัวแบบว่า ตัวเป้าหมู่เนาะแบบเอ้ยเออใส่แบบใส่ทีมแบบว่าทั้งหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ หมดยังวะ แล้วมั้งที่เหลือก็น่าจะเป็นตัวเป้าเดี่ยวแล้วก็ตัวเร่งนะครับเฮ้ยจริงๆตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้นะครับอิเชเลียหรือว่าพิกซี่ไฟนะ เอาเวกสองเนี่ยโคตร god เลยนะครับผมเคยทำรีวิวไปแล้วก็ลองกลับไปดูได้นะครับอ่ะ นี่ skill สามนะครับโปรยฝนธนูเพื่อสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด สี่ถึงหก ครั้งนะครับแต่ละครั้งจะมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะถอนเอฟเฟกต์ลดพลังและลดกว่า ขออภัยยังไม่หาย <laughs> ลดความเร็วโจมตีในลดความเร็วโจมตีลงสอง turn นะครับอ่ะประมาณนี้ โอเคที่เหลือก็อ่ะอินุก็ได้นะครับอันนี้ของหาง่ายเลยอินุ นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้ตีหมู่นะแต่ว่ามันลากเพื่อนไปได้สามตัวใช่ไหมอ่ะแล้ว skill มันนะครับ skill ของน้องเนี่ย เอ่อ ถ้ามันตีตายมันก็ได้ตีต่อนะครับเออมันตีตายตีต่อนะครับแล้วก็ ไอ ซี ยู หนึ่งมันเนี่ยมันจะตีแบบว่ามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะตีต่อเนื่องก็คือแบบว่าได้ตบแล้วก็ได้ตบต่อเลยฮะเออ แบบว่าบางครั้งเนี่ยใครโดนโซยไหนก็คือแบบว่าโดนตบแบบหกครั้งรวดอะไรเงี้ยตายหาไปเลยนะ <laughs> ผมนี่แหละ <laughs> ผมนี่แหละเออไม่ใช่ใครไหนหรอก นะเอออ่าโอเคประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้จริงๆมันมีแฟนทอมอีกนะ ก็แฟนทอมน้ำก็ใช้ได้นะครับเออ แต่ว่า skill สามนะครับตีหมู่แบบว่าไม่สนธาตุนะอืม ไม่สนธาตุเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะตีหมู่หมดเลยเนาะอ่าทำได้นะครับ อ่ะส่วนตระกูลคาคิเนี่ยก็ ท่าที่เหลือนะ จริงๆมันก็ทีมศาสตร์หมดเลยยกเว้น องเงียวกิมันก็รู้สึกว่าจะเป็นเล่นทีมรับนะครับแล้วก็คินชิเนี่ยทีมรับเช่นกันนะครับกอดมากคินชิเนี่ย อ่ะ แล้วก็ฟูกิซูกิเนี่ยเอาไว้แบบว่า เอ่อชนะธาตุอะไรซะมากกว่านะครับอืม ตัวนี้ จริงๆมันก็ทีมสารหมดเลยนะคือมันเล่นเหมือนกันหมดเลยอะเจ้าตระกูลคาคินะเออโอเค ประมาณนี้นะครับส่วนตัวที่เหลือห้าดาวผมไม่เหมาะผมไม่พูดถึงแล้วกันเนาะอ่าอาจจะเป็นตัวที่หายากไปหน่อยนะครับจริงๆมันมีหลายตัวเลยนะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ อ่านให้คออีกแล้วเว้ยเออโชคดีจัง อ่ะเดี๋ยวไฮไลท์นะครับวันนี้ก็จะมาเปิดสกอร์จากหอ อ่ะมาสูตรพี่นัทเฮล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  เอาไม่ติด อ่ะโอเคกระตุกนิดหน่อยนะครับ มามาเริ่มประเดิมด้วยกัน นี่กันเลยกัน summon สิบรอบ อันนี้ใช้ครั้งแรกไงไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะมันช้าแล้วก็แบบว่า สกอร์กูหมดไวมาก นะ ถ้ามีเสียงรถเข้ามาในเอ่อ เฮ้ย เอ้า ดีเคไฟ มาแล้วเว้ย <laughs> ดีเคไฟ โอ้โห ได้ละ <laughs> มีดีเคลมแล้วก็ได้พีเลยไฟดีเคไฟสิวะเออ แม่สิบสิบรอบเป็นของดีว่ะทุกคนเนี้ยอย่าลืมไปกดเอ่อสิบรอบไปครับ <laughs> เอาว่า ดีเคไฟครับผมนะ สิบรอบสิบรอบสิบรอบตัวเฮ้ยวันนี้ต้องสองดาวสองดาว แบบว่าเฮ้ยสองดาวสองตัวปะล่ะ แวมน้ำนะครับอ่ะ แวมน้ำ เฮ้ยนายสิบรอบอ่ะมึงจะผ่าเดียวไม่ได้นะเว้ย นายสิบรอบไปนายสิบรอบเอ้ย ลบหาแบบนี้ฮะโอ้โห ขีตะลม อ่ะพญางูอีกรอบปะล่ะ หมดแล้วนะครับอ่าโอเค อ่ะเปิดที่เหลือแล้วกันนะครับ แปด เจ็ด หก ห้าเดี๋ยวเป็นนึงนะ เมื่อกี้มันได้แล้วไงเออมันมันได้แล้ว ห้าห้าหนึ่งศูนย์ เฮ้ยจะหนึ่งหนึ่งศูนย์โอเค จุกจุกแล้วก็แพ้แพ้แพ้อีกรอบเฮ้ย reset reset เมื่อกี้เราไม่ได้อะไรเลยอ่ะเออ นายเมื่อกี้เราเรายังไม่ได้อะไรเลยนะนายนายให้เราใหม่สิคนวัด <laughs> โกงแม้กระทั่งเกมบ้าโบ อ่าเอ้ย อะไรนะ blacksmith โอเคเดี๋ยวแบ็ก skill blacksmith มืดนะครับ blacksmith มืดนะผมเอาไว้ใช้ไอ้นี่นะเอาไว้ลงสามหัวแบบว่าดีโคตรนะครับ สองอ่ะสกอร์ล่มหมดแล้วโอเค อ่ะแล้วก็ ห้าร้อยใบผมห้าร้อยก้อนเนี่ยหมอลั่นก่อนแล้วกันนะเพราะว่า อยากได้ด้วยนะมากันบ้านนะครับ อ่าโอเคเฮ้ยเดี๋ยวนี้ summon summon สิบรอบแล้วเหรอโอเค นึกว่าแค่คำสีส้มนะอ่าผมเอ่อ summon ธรรมดานะครับเพราะว่า เห็น summon มันน้อยเนาะ เฮ้ยผ่าเลย จากลมนะครับอืม เอาหน่อยลูกเอาหน่อยเอาหน่อย ไม่เอามองนะ ถ้ามองนี่คือซึมอะได้ปีกไปอีกอันหนึ่ง อ่าสามร้อยเฮ้ยสองร้อยมึงจะไม่ผ่าจริงเหรอ เอาแยะ ให้กูตายด้านอีกแยะ ให้กูตายด้านอีกแยะเฮ้ยนาย โอเคครับผมไม่ได้อะไรเลยนะประมาณนี้ประมาณนี้ อ่ะ ไม่น่าใช่นะเนี้ย อืมไม่ใช่จริงด้วยหมวยลมนะครับ อ่ะคัมภีร์ลมธาตุ อ่าใช่แล้วอ่ะ เฮ้ย โอ้โหปีกกู กูสบาย แล้วบอกตัวซ้ำบ้าบอจริงเลยเว้ย แม่มุงเงี้ยออกตัวซ้ำ อะไรวะเนี่ย อ่าโอเคครับผมแสงมืดนะไม่ค่อยถูกหวังอะไรเลยว่ะแสงมืดเนี่ย อ๋อมาอ๋อมืดนี่ครับ เดี๋ยวขอสูตรนี้ สูตรนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาไอ้เหี้ยชิบหายแล้วมันผ่ายบ้าเลย อ่าโอเค ชึบมา ปึ๊บ เฮ้ยมึงผ่าบ้างก็ได้นะบางทีอะไอแสงมืดอะไม่เคยผ่าเลยอะ <coughs> ทำไม่อยู่ต้อง ไม่มองจอ ไม่มองจอทำไม ทำ <laughs> ทำไม เออโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับซ้ำหนึ่งได้หนึ่งโอเคคือจริงๆมันคุ้มแล้วนะก็สกอร์มาเนี่ย <coughs> แบบว่ามันคุ้มแล้วนะครับ ก็สกอร์วันนี้ได้สองตัวนะครับแต่ว่าได้ปีกไปหนึ่งใบ <laughs> ได้ปีกมาหนึ่งปีกแล้วก็ได้ ดี เค ไฟมาหนึ่งตัวนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับก็ได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่เออ โอเคครับประมาณนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผมพลาดข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะครับอ่ะ สำหรับวันนี้เจอกันนะผมบ๊ายบาย